หยุดบันทึกวิดีโอ ปุ่ม
ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยบ้านเบิร์สกูสคนนะครับ วันนี้นะฮะ ยินดีต้อนรับกับช่องหมอบิ๊กบอส Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความน่าฮักครับพี่น้องครับ วันนี้นะฮะ ว่างจากการทำงานนะครับผมหมอบิ๊กบอสนะครับ ก็จะมาโจจิจ้อยนะครับ สร้างความบันเทิงและสร้างความป่วนปวดหัวให้กับพี่น้อง <laughs> วันนี้นะฮะ ตามคำขอร้องนะฮะ ตามคำร้องนะครับ ของพี่กรณ์ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่คอมเมนต์มาในไลน์นะฮะ อยากให้หมอบิ๊กบอส cover เพลงตัวร้ายที่รักเธอให้ฟังหน่อยนะครับ ได้เลยนะฮะ วันนี้นะฮะ ว่างจากการทำงานแล้วบิ๊กบอสก็ได้เตรียมพร้อมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปฟัง cover เพลงตัวร้ายที่รักเธอแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ ก่อนที่จะไปฟังนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ กดตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอบิ๊กบอสหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะรักน้อยๆ แต่ฮักโดนๆนะครับพี่น้องครับ ขอเป็นลูกในบ้านหวานในสวนฮักแพงเบิงแง่งกัน สนับสนุนหมอบ้านๆนะครับผม ผู้บ่าวเมืองอุบลคนนี้นะเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พร้อมแล้วไปไปฟัง cover เพลงตัวร้ายที่รักเธอแล้วกันนะครับ ไปเลย สาม สี่ ไป ทำดีกับเธอเท่าไร ก็ไม่ยอมหันมาเลี้ยวแล ไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะสนใจ ไม่เคยที่จะสงสาร ไม่เคยที่จะเห็นใจ ก็เรามันเป็นตัวร้าย ที่ไม่มีใครเขาอยากจำ เอ้า ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที ให้ดีแค่ไหน ก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขาโย่ได้เหตุได้เล่า จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอ หันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้สักกี่ทีก็แพ้เรื่อยมา สุดท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตาความเฉยชาและความเสียใจ โอ้ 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 ก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี โย่จังทศกัณฐ์เย่ที่แพ้เพราะเราทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจเสียดาย ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยก็เขาเยอะได้เหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็ รักเธอ จบแล้ว <laughs> พี่น้องครับเป็นแนวไหนอ่ะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่กรณ์ฮะ อ่าคำร้องนะฮะ หนึ่งคอมเมนต์นะครับจากพี่กรณ์นะครับทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมอยากให้พี่บอส cover เพลงตัวร้ายที่รักเธอนะครับ by หมอบิ๊กบอสนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับและก็ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ใต้คลิปนี้เลยนะฮะกดเลยนะฮะกดเลยกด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 ให้บิ๊กบอสหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้บิ๊กบอสนะในการทำคลิปต่อไปแนเดอร์ครับพี่น้องครับอยากให้บิ๊กบอส cover เพลงไหนต่อไปหรือว่าอยากให้บิ๊กบอสทำอะไรนะฮะ cover ใต้คลิปเออเออไม่ใช่ cover สิเขาเรียกอะไรนะ คอมเมนต์ใต้คลิป เออ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะฮะ อยากให้บิ๊กบอส cover เพลงอะไร อยากให้บิ๊กบอสทำอะไรนะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม วันนี้ก็ เป็นเวลา จะสามทุ่มแล้วนะฮะ
เอียงซ้าย
ก็ มาส่งเข้านอนด้วยบทเพลง cover ตัวร้ายที่รักเธอนะครับ by หมอบิ๊กบอสนะครับผม ยังไงก็หลับฝันดีกันทุกคนนะครับผม อย่าลืมฝันเห็นบิ๊กบอสด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้บิ๊กบอสด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย
เอียงซ้าย ถ่ายภาพ ปุ่ม บันทึกวิดีโอ ปุ่ม